ผมเลย ไม่อยากจะให้พวกเราอะไรเอะอะไรก็พุ่งเป้า อะไรที่ผมยังไม่รู้เนี่ยช่วยบอกให้รู้หน่อยว่าท่านยังไม่ได้รับ ไม่ใช่ว่าเข้าข้างแบบเข้าข้างครูเขาบอกเขาส่งแล้วเขายืนยันเขามีหลักฐานมาที่ เรื่องของการข่าวข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้รับไม่ได้อะไร
พอเวลาเกิดเหตุก็จะโยนมาให้ทาง อำเภอว่านี่ ก็ ทางอำเภอนี่พยายามที่จะมีการประชุมโต๊ะข่าว
โอเคได้ผมจะได้รับเป็นข้อมูลไป ไปพูดคุยกับเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็เชิญทาง กองบังคับการตำรวจภาคเก้า กำนันผู้ใหญ่บ้านให้เราไปกำชับให้ทำทำนี่นั่นโน่นแต่ท้ายที่สุดก็คือแม่ทัพท่านก่อนไปก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่เดี๋ยวก็แม่ทัพท่านใหม่เนี่ยผมก็มายาวนาน นะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของสามจังหวัดเนี่ยมายาวนานไม่ใช่ว่าอยู่ๆพอผมพา <coughs> ทีมงานผมเดินไปท่านก็ หลบแล้วการแก้ไขปัญหาตรงนี้มัน สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ ไม่ออกจะอาจจะต้องไปคุยอะไรหลายฝ่าย เพราะที่ที่ผมมาพูดเนี่ยก็หลายฝ่ายฝ่ายตำรวจพอปีกขวาซ้ายมือ ก็ ร้อยอส พุ่งเป้าจะล่อสัสดีหรือเปล่า ผมอำเภอหรอก บางอำเภอมันก็ ขาดขาดเกินเกินมีอยู่เหมือนกัน
ครับครับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดครับก็มีมีข้อมูล เอ่อการการมุ่งเป้าเนี่ยจะมุ่งเป้าใครก็ไม่สำคัญละสำคัญช่วงเวลานี้ นะครับ เอ่อส่วนทุกสายเนี่ยนะกองกำลังทุกเนี่ยนะ มันก็จะมีลักษณะของ การสภาพกำลังของของทางตากไว้เนี่ยต้องพร้อม นะคงไม่จบแค่นี้นะผมนะครับ อะไรพวกนี้นะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร
หรือบ้านสัสดีที่อยู่หัวมุม นะพอข้อมูลผมมาอีก